เอวาสตอรี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะแอดมินนำเสนอเมนู ขนมเปียกปูนฟักทองค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่เอวาด้วยค่ะเมื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมนะคะ เอาละค่ะไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลย อันดับแรกนะคะเราก็นำฟักทองไปทำให้สุกค่ะโดยท่านผู้ชมจะสะดวกนึ่งหรือว่าต้มก็ตามสะดวกเลยค่ะ เมื่อได้ฟักทองสุกแล้วนะคะเราก็มาทำให้ฟักทองละเอียดค่ะโดยที่เราจะใช้ช้อนหรือว่าทัพพีบี้ให้ละเอียดก็ได้นะคะหรือไม่ก็ใครมีเครื่องปั่นสะดวกเครื่องปั่นก็ปั่นได้เลยค่ะโดยเราจะ ทำให้ละเอียดจากนั้นเราก็นำน้ำลงไปผสมได้เลยนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปกรองเอาแต่น้ำค่ะ เราก็จะได้น้ำฟักทองค่ะซึ่งเราจะใช้ปริมาณ200 กรัมนะคะ ค่ะเมื่อเราเตรียมน้ำฟักทองไว้แล้วนะคะ200 กรัมค่ะจากนั้นเราก็มาผสมแป้งกันเลยนะคะโดยเริ่มจากน้ำฟักทอง200 กรัมค่ะน้ำตาลทราย100 กรัมค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ100 กรัมนะคะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็บี้ให้น้ำตาลปี๊บเขา ละเอียดขึ้นนะคะแล้วก็เมื่อน้ำตาลละลายและละเอียดขึ้นแล้วนะคะจากนั้นเราก็เติมแป้งข้าวเจ้าลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะเป็นแป้งเท้ายายม่อมค่ะ15 กรัมค่ะ ตามด้วยแป้งมัน10 กรัมนะคะจากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะแล้วตีด้วยตะกร้อมือค่ะ จากนั้นก็เทน้ำปูนใสลงไปให้หมดเลยค่ะซึ่งน้ำปูนใสที่เราใช้ก็คือ500 กรัมนะคะ ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีนะคะจากนั้นเราก็ใช้ฝาปิดภาชนะให้มิดชิดแล้วก็พักไว้ 20 นาทีค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาผสมในส่วนของกะทิราดหน้าไว้ก่อนค่ะก็จะมีนะคะน้ำกะทิ200 กรัม เกลือครึ่งช้อนชาแล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อคนให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะในส่วนของแป้งนะคะเมื่อครบเวลา 20 นาทีแล้วเราก็นำมาคนให้แป้งที่ตกตะกอนนอนก้นนั้นเข้ากับน้ำนะคะและส่วนผสมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำเอาไปกวนหรือไปเคี่ยวนะคะด้วยไฟในช่วงแรกเราจะใช้ไฟแรงก่อนนะคะ เมื่อกวนไปสักพัก แป้งเขาก็จะเกาะตัวกันเป็นก้อนนะคะจากนั้นเราก็ปรับไฟเป็นไฟกลางลงมาค่ะ คนไปสักพักหนึ่งนะคะเมื่อเขามีความเหนียวข้นมากขึ้นนะคะ ให้เราผ่อนเป็นไฟอ่อนค่ะจากนั้นเราก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนแล้วก็คนเร็วๆนะคะในช่วงนี้ค่ะในช่วงแรกท่านผู้ชมเห็นว่าเขาจะเป็นก้อนเป็นก้อนนะคะไม่ต้องแปลกใจค่ะเมื่อเราคนไปเรื่อยๆนะคะแป้งเขาจะเนียนขึ้นเองค่ะ แล้วก็เกิดความมันวาวเนียนใสนะคะ โอเคค่ะ แป้งได้ที่แล้วค่ะ เมื่อแป้งได้ที่นะคะ เขาจะมีความมันวาวเนียนใสนะคะ แล้วก็ข้นขึ้นมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ จากนั้นเราก็นำลงมาจากเตานะคะ แล้วก็คนสักพักหนึ่งเพื่อให้เขาคลายความร้อนค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำเนื้อขนมนะคะ ตักลงในถุงบีบได้เลยค่ะ ซึ่งเราจะพักให้เขาอุ่นๆสักนิดนึงนะคะ ตักแป้งขนมเข้าถุงบีบแล้วเราก็ใช้หนังยางรัดให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ เราก็ได้ขนม1ถุงบีบค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่หัวบีบกันอีกชั้นหนึ่งค่ะ ค่ะในขั้นตอนนี้นะคะ ท่านผู้ชมจะตัดปลายของถุงบีบที่มีแป้งขนมเลยก็ได้นะคะ หรือจะทำแบบพี่ก็ได้ค่ะ เราจะมาตัดทีหลังค่ะ จากนั้นก็ใช้หนังยางรัดจุกให้เรียบร้อยนะคะ กันเนื้อแป้งทะลักออกค่ะ จากนั้นเราก็ไปเตรียมภาชนะที่เราจะบีบขนมลงนะคะ โดยการใช้น้ำมันพืชค่ะ ทาให้ทั่วนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็ตัดหัวบีบนะคะ แล้วก็ทำรูปทรงในแบบที่เราชอบนะคะ ส่วนพี่นะคะก็ทำเป็นวนๆเหมือนก้นหอยนะคะ จะเห็นว่าเนื้อขนมเขาบีบออกมาแล้วสวยดีมากเลยค่ะ มีความมันวาวนะคะ ไม่เลอะเทอะด้วยค่ะ แนะนำนะคะท่านผู้ชม สูตรนี้ลองนำไปทำกินดูนะคะ อร่อยมากค่ะ เนื้อขนมก็เหนียวหนึบ นุ่มนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะพักไว้ให้ขนมเซ็ตตัวและก็เย็นตัวขึ้นค่ะ เอาละค่ะ จากนั้นเราก็มาทำกะทิราดหน้ากันค่ะ เราก็นำตัวกะทิราดหน้าที่เราผสมไว้และพักไว้นะคะนำมากวนหรือมาเคี่ยวด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ เราจะคนไปจนกว่าตัวแป้งข้าวเจ้า เขาจะเกาะตัวนะคะ เมื่อแป้งเกาะตัวแล้วนะคะ เราก็คนเร็วๆเลยค่ะ เมื่อคนเร็วๆแล้ว ลองดูเนื้อแป้งนะคะ เนื้อแป้งก็จะประมาณนี้ค่ะ ตามคลิปนะคะ โอเคเลยค่ะ จากนั้นเราก็ปิดไฟยกลงจากเตา ปล่อยไว้ให้เขาเซตตัวแล้วก็เย็นตัวค่ะ โอเคค่ะ เมื่อขนมและกะทิราดหน้าเซตตัวดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ มาจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะ มาดูเนื้อขนมนะคะ จะเห็นว่าเหนียวนุ่มหนึบนะคะ รสชาติอร่อยมากค่ะ ซึ่งจะมีความเค็มของน้ำราดกะทินะคะ แล้วก็ตัวขนมของเราก็จะหวาน แต่ก็หวานไม่มากนะคะ เข้ากันดีมากเลยค่ะ แล้วก็หอมงาด้วยค่ะ ค่ะ ดูมาถึงช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมมีข้อสงสัยอะไรสอบถามกันมาได้เลยนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างค่ะ ดูแล้วได้รับประโยชน์และชื่นชอบนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืม กดกระดิ่งให้พี่เอวาด้วยนะคะ เมื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดในการรับชมค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ